ขอนอบน้อมพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์นั้นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง และนอบน้อมพระธรรมพระสงฆ์ครูบาอาจารย์สืบๆกันมา วันนี้ก็มีเรื่องราวในการที่ พูดคุยกันก็ได้มี กลุ่มบ้านเรือนธรรม ได้น้อมน้อมถวายภัตตาหารเพลกับพระคุณเจ้า แล้วก็มีเสวนาพูดจา กันไปนะในการแก้ไข หน้าที่ก็ดีเรื่องของการแก้ไขจิตใจก็ดีนะครับ ก็ พอดีตอนช่วง วันนี้ผู้พูดจะต้องเดินทาง มาพื้นที่ กระทุ่มแบนด้วยเพราะก็เลย มีเนื้อหาหลายอย่างที่ต้องกระทำนะครับ อย่างรีบเร่งหน่อยหนึ่งก็เลย ไม่ทันได้พูดคุยกับผู้คนเท่าไหร่นักนะครับ ก็พูดกล่าวกันนะครับเรื่องต่างๆของภาระหน้าที่ ของเราก็ดีมนุษย์ทั้งหลายยุคนี้ก็ดีนะครับ ก็มีการที่ ต้องทำกิจกรรมในหน้าที่กันนะครับ เรื่องราวก็ยุคข้าวยากหมากแพงนะก็ ให้กำลังใจกันและกันด้วยเพราะว่า เท่าที่ผู้พูดเองก็เห็นอกเห็นใจกันนะครับ ทุกอย่างก็บีบคั้นกันพอสมควร ก็ใส่กำลังใจนะจาก การพิจารณาธรรมบ้างพิจารณาสิ่งที่เป็นจริงก็ ในการที่จะใช้ชีวิตขณะนี้ปัจจุบันอย่างนี้นะครับ ก็เลยต้องอดทนกันนะแล้วก็ แล้วพูดจากันในเรื่องราว แก้ปัญหาภาวะนะทุกด้านนะครับ ยังไม่เป็นไรเป็นอันว่าเรามาพูดจากันคร่าวๆนะครับ เราได้กล่าวไปเมื่อตอน ยามเช้าได้ทักทายกันไปนะครับเรื่อง การพัฒนาจิตใจนะครับ หัวข้อการที่มุ่งมั่นนะการรักษาศีล กันเนี่ย การรักษาศีลเราต้องมามาย้ำถอยหลังกันไปว่า ก็เป็นเรื่องของต้องควบคุมนะครับ พร้อมกับที่เรียกดู พื้นที่เกิดขึ้นสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่เกิดกับเราความหงุดหงิด ความพอใจนะเราก็ควบคุมด้วยศีลไว้ก่อนนะครับ เพราะการที่เราเรียนรู้ตัวเองเรียนรู้ศีลธรรมเนี่ยก็ต้องจำเป็น เรื่องของการควบคุมเบื้องต้นนะครับ เมื่อควบคุมไปแล้วนี่แหละมันจะคุ้นชินกัน แล้วก็จะทำให้เรา มีความชำนาญในการควบคุมตัวเองนะครับ ไม่ ไม่ได้ทำอะไรทะลุกลางป้องไปโดยที่ขาดการยับยั้งชั่งใจนะครับ นี่แหละครับชีวิตของเอ่อมนุษย์เราชาวพุทธบริษัท การที่เราเป็น ชาวพุทธแล้วก็ต้องมาเรียนรู้เรื่อง สิ่งรอบข้างเรานะเรื่องบิดามารดาแล้วก็ หมู่ญาติทั้งหลายหมู่ กัลยาณมิตรเราหรือ พี่น้องบริวารต่างๆนะครับให้ความเมตตากันแล้วก็ให้เหตุผล ในการที่จะปรับวิธีการนะฮะให้มัน ผ่อนคลายนะครับ สู่หน้าที่ต่างๆกันด้วยนะครับเพราะฉะนั้น เรื่องราวการรักษาศีลเนี่ยที่ว่าต้องเอ่ยคำว่าควบคุมกายวาจาใจนี่แหละครับ ก็ทำให้ผู้พูดได้มองดูว่าทุกเรื่องราวเนี่ยทำอย่างไรจะไม่ให้การละเมิดหรือการ ใช้วาจากล่าวร้ายกล่าวโทษกันนะครับ ให้เกิดความเมตตากันด้วยใช้พระธรรมมาเกื้อกูลก็ยังดีนะครับ เพราะฉะนั้นการที่ทำหน้าที่ ในโลกบริการต่างๆหรือค้าขายต่างๆก็ดีเนี่ย สิ่งที่เราก็เรียกกล่าวร้ายกล่าวโทษผู้อื่นเนี่ยก็เรียกว่าละเมิดในศีลนะครับ เรียกว่าอย่าควรจะควบคุมพฤติกรรมนะการที่ จะเปล่งวาจาออกไปนะครับ ก็ขอให้เราควบคุมตัวเองเห็นอกเห็นใจกันแล้วก็ปรึกษาหารือกันนะครับ จะเรียบร้อยตรงตัวได้ดีกว่านะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเรากล่าวถึงหน้าที่ชาวโลกกันเนี่ย เราต้องกล่าวเรื่องศีลเสมอเลยครับให้เห็นเพราะว่า เนื่องจากต้องกล่าวถึงเรื่องศีลเสมอเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เราต้องควบคุม กายวาจาใจของเรานะแล้วก็ อดทนกับสิ่งที่ ทำหน้าที่กันนะครับ แล้วก็ต้องเห็นว่า เรื่องราวของมนุษย์โลกเรา ต้องประคองพื้นฐานเลยนะครับ ยิ้มแย้มแจ่มใสให้กันก่อนนะครับ ยิ้มแย้มแจ่มใสให้ตัวเองด้วยแล้วก็ ดูแลตัวเองทุกเรื่องราวนะ ทุกเรื่องราวกิจกรรมนะดูแลครอบครัวดูแลพ่อแม่ดูแลสังคมดูแล ชาติบ้านเมืองที่เรา ทำหน้าที่เป็นคน มีคุณค่าของโลกเขาเนี่ยแหละครับ ก็ไม่เป็นไรเพราะการที่สอนตัวเราเองนะสืบเนื่องมา พอสมควร แล้วนี้เมื่อสอนตัวเอง เมื่อตอนเช้า ตอนตื่นมาประมาณตีสามตีสี่ตีสามกว่าตีสี่ก็มีภารกิจนะมีเรื่องราวหลายเรื่อง ก็ได้มีโอกาสไปไหว้พระสวดมนต์แล้วก็ตรวจสอบ พฤติกรรมหน้าที่ต่างๆที่เราจะต้องเดิน ไปสู่เหตุการณ์ต่างๆของ <coughs> ยามเช้า ขณะนั้นก็ได้พูดถึงเรื่อง กำลังใจที่เรายกจิตยกใจนะครับให้ ผ่านพ้นจากการควบคุมบังคับให้เราอยู่ในฝ่ายกุศลเนี่ยรักษาศีลไว้เนี่ยนะครับ เมื่อเมื่อเราควบคุมตัวเองแล้วเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นเรื่องของการมีสติ นะบางทีจะเห็นว่ามีการหลุดเหมือนกันนะครับ เพราะเราคุมนั่นแหละแต่ก็หลุดเพราะเราก็เชื่อมั่นอยู่นะครับ แต่ ถ้าเราทำจน ชำนิชำนาญเนี่ย มันก็ทำให้เราเปลี่ยนได้นะครับ ทำให้เราเปลี่ยนไปสู่การ เข้าใจตัวเองเข้าใจธรรมชาติและเข้าใจหน้าที่ ของเรื่องราวของโลกมันก็มีเรื่อง แก้ปัญหาไปนะครับทุกวันก็แก้ปัญหากันไปเพื่อให้เกิด รับรู้ว่าเราได้ทำหน้าที่นะครับ <coughs> ทำหน้าที่เกี่ยวข้องกับโลก แล้วก็ยกใจโดยการ ภาวนานะครับหาทางเนี่ยพยายามเช้าๆเย็นๆเนี่ย ผู้พูดก็จะคิดว่าการที่ต้องมีความเรียก สละเวลาเช้าๆไหว้พระแล้วก็ตรวจสอบเรื่องศีลตรวจสอบเรื่อง ทานที่เราดูแล รอบข้างเรานะฮะดูแลคุณพ่อคุณแม่หรือ ตัวประธานก็คือศาสนากำลังใจเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเราได้ตรวจสอบเราก็ระลึกทำไว้ให้ชินนะครับเช้าเย็นเช้าเย็นเช้าเย็นนี่แหละครับ ดูที่ข้อวัดของศีลข้อวัดพรหมวิหารสี่เดี๋ยวมาตรวจสอบนะครับ เมื่อเราคุมศีลก็จริงเนี่ยเรามีเขาเรียกว่าพิจารณาธรรมในพรหมวิหารสี่ควบคู่ไปด้วยนะครับ ก็ทำให้เรา เขาเรียกบรรเทาความทุกข์ของเราได้นะครับ เนี่ยความทุกข์ของเราบรรเทาได้เนื่องจากเราใช้หลักพระธรรมนะครับเอามาประคับประคองไว้นะครับ ไม่ให้เราเกิดความเศร้าหมองแล้วก็ เกิดความแข่งขันนะฮะ ในคนเราเนี่ยถ้ามีบุญและวาสนามีกุศลเนี่ยสั่งสมไว้เนี่ยนะมีเหตุมีผล นะฮะ เราจะไม่ ใช้ความนึกคิดเป็นตัวตัดสินต้องใช้เหตุผลกัน ในเรื่อง สิ่งต่างๆเนี่ยแหละครับเรื่องการปฏิบัติธรรมเนี่ยก็คือเรื่องของการยกใจนะฮะ เมื่อเรายกใจขึ้นเนี่ยนะครับจะเห็นว่าถ่ายถอน สิ่งที่เกิดขึ้นในจิตใจของเราเบื้องต้นนะฮะเราจะเห็นว่า ผู้พูดจะกล่าวเรื่องความโกรธนี่นะครับเป็นเรื่องที่เรา ต้องรู้จักสิ่งที่เกิดในจิตใจของเรา ความโกรธความน้อยใจความรำคาญใจ อะไรพวกนี้ครับต้อง <coughs> น้อมรู้จัก เมื่อเราน้อมรู้จักสิ่งนี้ที่เกิดในใจเราเนี่ยแหละครับ เมื่อเราดูเนี่ยก็จะเห็นความสลดสังเวชอ่อนตัว แล้วก็ มีเหตุผลมากขึ้นด้วย นะครับ มีเหตุผลมากขึ้นแล้วเราจะไม่กล่าวร้ายกล่าวโทษผู้อื่นด้วยใช่ไหมครับ เพราะเราจะคุมไว้เนี่ยการที่คุมเนี่ยเขาเรียกสั่งสมบุญบารมี นะคุมกายวาจาใจคุมความทุกข์ที่เกิดจากเรานะครับ แล้วก็ในการพิจารณาให้ผ่อนคลายนะ เมื่อเราผ่อนคลายนี่แหละครับหนทางของชีวิตกำลังใจก็จะเข้มแข็งขึ้นนะครับ เมื่อเราได้กล่าวว่าคำว่าการประพฤติปฏิบัติตนเนี่ยเข้าสู่การเป็น ก็เรียกพระสงฆ์นะหรือเป็น สงฆ์ในพระรัตนตรัยของเรานี่แหละครับ ก็เห็นว่าเบื้องต้นเนี่ยเราได้พูดคุยกันเมื่อตอนเช้าว่าถ่ายถอนอารมณ์ ยังไม่ได้นะความโกรธความพอใจความไม่พอใจความน้อยใจอะไรอย่างเงี้ย เกิดขึ้นอยู่นะครับ แต่สิ่งที่เราสามารถควบคุมได้ก็คือได้พิจารณา นะละวางไปบ้างแล้วทำให้ไม่เกิดการโต้ตอบนะครับ ก็จึงขาดการโต้ตอบแต่โกรธน้อยใจรำคาญขุ่นเคือง ต่างๆนี่แหละครับมันเกิดขึ้นในจิตใจนะครับ แต่เราใช้หลักพระธรรมนั่นแหละครับเอามารู้จัก ใจเราเป็นทุกข์นั่นเองนะครับทำให้ เมื่อเราดูใจดูเหตุผลไต่ตรองแล้วเนี่ยมันก็สลดลดละไปนะครับคลี่คลายไปและเข้าใจมากขึ้น นะครับ เพราะฉะนั้นไปถึงที่เราได้พูดคุยกันเนี่ยสิ่งเหล่านี้ เขาเรียกว่าแก้ไขทุกข์ทางใจเมื่อเรามีการ น้อมเรียนรู้ตัวเราเองนะครับ แก้ไขทุกข์ทางใจที่เราพยายามที่จะ ศึกษากันมากมายนี่แหละเพราะว่าเหตุจากความทุกข์ที่เกิดที่ใจนะครับ เรามีเรื่อง ตลอดเวลานับวันเวลาอายุมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ย จิตใจเราก็จะรับเรื่องราวมากขึ้นใช่ไหมฮะ มีแรงกระทบมากขึ้น มีภาระหน้าที่มากขึ้นใช่ไหม และยุคข้าวยากหมากแพงเนี่ย ทำให้เราประมาณการของชีวิตยากนะครับ การที่เราประกอบสัมมาอาชีพก็ดีเนี่ยก็ต้อง ก็ไม่ใช่ของง่ายนะครับที่เราได้ดูนะฮะ <coughs> และแต่ก็ต้องประกอบอาชีพเนื่องจากแรงกระทบมันเกิดจากอาชีพใช่ไหมฮะ ถ้าเราเอ่อ อยู่ถ้ำอยู่ป่าเนี่ย ตามพระคุณเจ้าไปหรือตามครูบาอาจารย์ไปอยู่ตามถ้ำตามป่าตาม สันโดษวิเวกเลยเนี่ย แรงกระทบมันก็มีนะแต่มันไม่เหมือนกับที่เราต้อง สร้างบุญสร้างทานในการทำหน้าที่ของเรานะครับ แล้วเราก็ดูแลสิ่งที่รอบตัวเราด้วยหยาดเหงื่อแรงงานของเราเนี่ยแหละครับเป็นบุญบารมีด้วยนะครับ แต่ถ้าเราไม่ มองเห็นเรื่อง เอ่อเรื่องหยาดเหงื่อแรงงานนะครับ ไอ้บุญบารมีที่เราจะต้องเก็บเกี่ยวสั่งสมภพปัจจุบันแล้วก็ไปสู่ภพภูมิ ด้านหน้าข้างหน้าเนี่ย เราก็ไม่สามารถจะประเมินได้นะว่าการที่เราไม่ได้เขาเรียก เขาเรียกใช้ร่างกายใช้หน้าที่ของเราประกอบสัมมาอาชีพ นะมันจึง แสวงหาบุญกุศลสั่งสมไว้ให้เกิดการพัฒนาจิตใจ พัฒนาร่างกายของเราเนี่ยให้มีเหตุผลเนี่ยก็ ก็ก็เหนื่อยยากนะเพราะว่า อย่างผู้พูดเองก็เชื่อมั่นในเรื่องของบุญกุศล เชื่อมั่นของการที่คิดดีทำดีนะครับ แล้วก็มีการมีเมตตากันมีการให้อภัยกันนะครับ นั้นจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่เรา เดินชีวิตอยู่ในหน้าที่ทางโลกเนี่ยนะผู้พูดว่า ถ้าเราปล่อยปละละเลยเรื่อง ศาสนาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ก็ดีนะครับ เรื่องของจิตใจก็ดีเนี่ยเรื่องของศีลทานสมาธิปัญญานะครับ ถ้าเราเหินห่างไปเนี่ย ทำให้เราเกิดความเศร้าหมองได้นะครับ เพราะว่าเนื่องจากความเศร้าหมองมันเป็นเรื่องอารมณ์ที่เกิดขึ้นนะ จิตใจมนุษย์เราเนี่ยมันเกิดสภาวะการเกิดขึ้นปรุงแต่งนะครับ ยังไงก็เกิดขึ้นนะครับ ยิ่งอยู่คนเดียวอยู่ตามลำพังยิ่งเกิดขึ้นปรุงแต่งบ่อยครั้งเปิดได้ เปิดได้มากเรียกว่า มันเกิดขึ้นได้บ่อยๆเลยนะครับ เนื่องจากว่า เรื่องราวของจิตเนี่ย จิตที่มันเกิดขึ้นมันชอบเข้าข้างตัวเองนะครับ ต้องอย่างโน้นต้องแบบนี้นะบางทีก็ปรุงแต่งไปฝ่ายลบฝ่ายบวกได้เลยนะครับ นั้นผู้พูดเองก็ ด้วยความไตร่ตรองด้วยเหตุผลนะครับ ด้วยความเมตตาความอดทนแล้วก็ รู้จักสิ่งที่เกิดขึ้นทางจิตใจของเรานะครับ แล้วก็ตรวจสอบ สังคมปัจจุบันกับสังคมอดีตนะครับ ก็จะบอกว่าอดีตเนี่ยสมัยก่อนฮะอดีต คนโบราณเนี่ยเขาเลี้ยงชีพด้วย จัดหาอาหารพื้นบ้านนะครับเอามาหล่อเลี้ยงชีวิตกันนะครับ แต่ยุคปัจจุบันนี้ไม่ใช่อาหารพื้นบ้าน เสร็จแล้วเป็นส่วนใหญ่แล้วเนี่ยไม่ใช่แล้ว คือทำอาหารไม่เป็นแล้วสมัยใหม่นะครับต้องจัดซื้อจัดหา โดยที่ เป็นค่านิยมของโลกยุคใหม่นะครับว่ามันสะดวกสบายนะครับ แต่ถ้า ผู้หนึ่งผู้ใด เขาเรียกว่าปรับวิถี การประคับประคองชีวิตโดยการผลิตอาหารเอง เพื่อจะเกิดการสืบทอดให้ลูกหลานทำอาหารการกินเป็นนั่นเองนะครับ ทีนี้ทำไมต้องฝืนเรื่องทำอาหารการกินเป็นเนี่ยเพราะว่าเนื่องจากว่า ถ้าเราไม่มีการแตะต้องเลยบางครั้งเนี่ยจะเห็นว่า หม้อข้าวยังไม่รู้จักเลยฮะกระติกน้ำร้อนก็ไม่รู้จักก็ได้นะเพราะว่า ด้วยความไม่คุ้นชินกันนะครับ หิวกาแฟก็ไปนอกบ้านไปสั่งกาแฟมารับประทานอย่างเงี้ยนะครับ แต่พอพูดเห็นว่าทุกอย่างเนี่ยโลกยุคใหม่เจริญแล้วก็ พยายาม ทำ เรียกหล่อเลี้ยงชีวิตด้วยเหตุจำเป็นแล้วก็ฝึกฝนรวบรวมกันนะครับถ่ายทอดวิธีการทำอาหาร พวกคนคนไทยเราเนี่ยนะ คนไทยเราเป็นพื้นที่เกษตรกรรมอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็สามารถที่จะ รักษาพืชพันธุ์ให้ ในการเก็บเกี่ยวมาปรุงอาหารกันนะครับ ปีปีนี้หรือปลายปีที่แล้วเนี่ยก็จะมี ต่อเนื่องด้วยการเสนอแนะการทำอาหารกันนะครับมีหลากหลายอยู่นะครับ เช่นได้พูดคุยกันเรื่อง แกงเลยนะแกงสับปะรดอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็จะไปคุยกันเรื่อง แกง แกงมะขามเทศ แกงส้มมะขามเทศเนี่ยอร่อยนะครับ เคยรับประทานอยู่อร่อยทีเดียวแต่เดี๋ยวนี้หายากซะแล้วเพราะว่า อาจจะไม่ พร้อมเพรียงจัดหามาแกงกันหรือเปล่าไม่ทราบนะครับ นะมีหลายอย่างที่เราได้ได้รับประทานกันสมัยอดีตนะเด็กๆเนี่ยนะจะเห็น แกงที่มันแปลกๆเนี่ย นะเขาเรียก เมื่อก่อนผู้พูดชอบมากเลยมันแกงเขาเรียก แกงหน่อไม้นะหน่อไม้กับปลาสวายนะครับ สมัยก่อนนี้ชอบมากเดี๋ยวนี้หาซื้อยาก นะเพราะมันของที่คู่กันอยู่นะครับ นะแล้วก็หมูเทโพอะไรเงี้ยสมัยก่อนชอบอยู่นะครับ สิ่งเหล่านี้เป็นอาหารไทยๆซึ่งเรานิยมก็คือน้ำพริกปลาร้าผักจิ้มนะครับ ไข่ต้มไข่ทอดอะไรพวกนี้ นะฮะไข่ตุ๋นอะไรเงี้ย เป็นง่ายๆของคนไทยซึ่งประกอบอาชีพการเลี้ยงชีพทำอาหารกันเช้าๆเย็นๆนะครับ ใช่ไหมแล้วก็แขกเหรื่อไปมาหาสู่เนี่ยเขาจะต้อนรับด้วยการอาหารการบริโภค หยิบยื่นแลกเปลี่ยนกันนะฮะ ก็พยายามอนุรักษ์ไว้บ้านเรือนธรรมเราจะเห็นว่า ปัจจุบันเนี้ยเองพระคุณเจ้าก็ดีญาติโยมก็ดีก็จะมาสวดมนต์ กลุ่มเล็กๆนะห้าหกคนอะไรเงี้ยนะครับ ก็สวดกันไปเสวนากันไปเพื่อให้เกิด แนวทางนะในการใช้ชีวิตบั้นปลายในสิ่งที่เป็นยุคใหม่ๆเพื่อเกิดความคุ้นเคยกันนะครับไม่มีอะไรแอบแฝงเรื่องเชิงการค้าธุรกิจอะไรนะครับ ก็จะมีเรื่องการพูดคุยแก้ไขกัน ออกกำลังกายกันบ้างนะครับเติมกำลังใจกันบ้าง นะครับ ทีนี้ มันก็มีแลกเปลี่ยนกันนะครับบางทีคำถามคำตอบก็เกิดขึ้นซ้ำไปซ้ำมาแปลกๆใหม่ๆอะไรเนี้ยก็มีนะครับ ในวันนี้ก็เห็นกิจกรรมก็ทำกันก็รู้สึกก็ดีนะ แต่สิ่งที่ต้องระมัดระวังเนี่ยครับคำพูดต้องระวังเหมือนกันบางที ผู้ฟังเนี่ย วันนี้ไม่รู้สึกอะไรนะฮะสี่ห้าวันเกิดรู้สึกขึ้นมาอีก รู้สึกขึ้นมาหลังจากที่วันที่พูดไม่รู้สึกแต่หลังจากที่พูดไปแล้วหลายวันผ่านมารู้สึกเนี่ย เขาเรียกว่าการรับรู้มันช้าไง รับรู้ช้าเนี่ยการสั่งสมก็เกิดขึ้นใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นจึงต้องระมัดระวังคำพูดมาก ในสังคมเนี่ยส่วนรวมเนี่ยตั้งแต่สองคนขึ้นไปเนี่ย ต้องระมัดระวังนะครับต้องระวังมาก แต่การระวังนั้นต้องไม่เบียดเบียนตัวเองให้ทุกข์ด้วยนะครับเพราะว่าเป็นเนื้อหาของการปฏิบัติเลยนะครับ ยิ่งมีหมู่ชนมากต้องระวังมาก เมื่อระวังมากเรียกฝึกสติระลึก ให้ชำนิชำนาญด้วยนะครับ จะเดินจะย่างจะรับประทานอาหารจะพูดจากัน อาจจะมีกิจกรรมร่วมกันก็ระมัดระวังกันนะครับ ก็เหมือนกับว่าเราสร้างครอบครัวของเรานั่นเองนะครับ สร้างครอบครัวให้เกิดแนวทางของการที่ เอ่อเขาเรียกเข้าถึงชีวิตสุดท้ายของชีวิตด้วยเหตุอะไรนะครับ ได้พูดคุยกันเรื่องไอ้อย่างกรณีภาวนาเนี่ยนะผู้เคยภาวนามาก่อนนะครับ ภาวนาเนี่ยก็ได้สิ่งที่มันเกิดความสงบนะเกิดความสบายแล้วก็ เป็นหนึ่งเดียวนะครับเท่าที่ผู้พูดเคยทำมานะครับ แต่พอมาเจริญสติปัฏฐานเนี่ยมันก็อีกด้านหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เลยเห็นทุกข์ เห็นทุกข์ที่เกิดที่ใจที่กายใช่ไหม นี่แหละครับมันก็พูดคุยกันนะฮะมีเสวนาไปตามเหตุ ของสาระของบ้านเรือนธรรมของเราเนี่ย ก็ทำให้มี ปุจฉากันบ้างนะมีกิจกรรมสร้างสรรค์กันนะครับ ก็มี วางแผนในการที่ เติมชีวิตเติมกำลังใจกันด้วย การเรียนรู้พระธรรมนะครับ แล้วก็อยู่กับการเกี่ยวข้องสัมผัสกระทบ กระทั่งกันในสิ่งที่ ทำหน้าที่นั่นแหละครับจริงๆต้องระมัดระวังเหมือนกันนะครับ ก็ขอให้ในสังคมของเราเราเนี่ยแหละครับ สร้างรูปแบบให้ดีแล้วก็ มีเมตตากันแล้วก็ถามไถ่กัน แบ่งปันเอื้อเฟื้อนะ ให้สิ่งเหล่านี้ครับมันมันจำเป็นเหลือเกินที่ต้อง มีความพยายามมีความมุ่งมั่นนะฮะ ที่จะให้สิ่งนี้เกิดขึ้นแล้วก็ ใช้หลักของพระธรรมนั่นแหละประคับประคอง กันและกันนะครับ ก็พยายาม พูดจากันไปเรื่อยๆนะฮะจนกว่า ทุกคน ที่ล่วงลับไปก่อนผู้อยู่ก็ต้องส่งท้ายไปอย่างนั้นแหละครับ ใครที่ไปก่อนก็ส่งมีผู้ส่งก็ส่งท้ายไปนะต้องการให้มีกำลังใจอย่างนั้นกันนะครับ แล้วเมื่อกำลังใจที่ เห็นอกเห็นใจกันดูแลกันได้นั่นแหละครับคือมอบหมาย ชีวิตบั้นปลายกันและกันเท่านั้นเองนะครับ มันไม่มีอะไรปฏิบัติธรรมเพื่อให้ใจมันสบายแล้วก็ใจรับความจริงได้ แล้วก็มีสติพิจารณาธรรมก่อนตายนั่นที่จำเป็นก็คือตรงนั้นแหละครับ ใช่ไหมแต่หน้าที่ที่ทำเนี่ยถ้าเราไปฝืนทำความไม่ดีเนี่ย มันสั่งสมไว้กิจกรรมที่ทำไม่ดีสั่งสมจิตทุกวันทุกวันทุกวันเนี่ย สุดท้ายจิตก็เศร้าหมองรับกรรมวิบากเพราะว่าเราสั่งสมสิ่งไม่ดีนะครับ แต่ถ้าเรามุ่งมั่นสู่การคิดดีทำดีมีเมตตาเนี่ยนะ สั่งสมทุกวี่ทุกวันเนี่ยสุดท้ายเนี่ยจิตมันก็จะสุคติดีใช่ไหมครับ เมื่อสุคติก็เรียกว่าดีใช่ไหมถ้าทุคติเรียกว่าไม่ดีใช่ไหม อย่างนี้ดิครับเราได้เห็น ว่าเราการที่มุ่งมั่นเนี่ยพยายามมีความเพียรเนี่ยออกกำลังกาย นะสวดมนต์ระลึกตาม อาจจะพูดอะไรก็ระวังนะครับ จะทำอะไรก็ต้องตรวจสอบเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ ล้วนแล้วเนี่ยมันตรวจสอบตัวเองทั้งหมดเลยนะครับไม่ใช่หมายถึงสอบคนอื่นนะครับ คนอื่นเนี่ยก็เปิดมาจะพูดมาจะแสดงมาแล้วก็รับรู้รับฟัง แต่เราไม่ได้ไป เรียกปรุงแต่งร่วมสำคัญคืออย่าปรุงแต่งร่วมนะครับ รู้เรื่องราวที่รับมาทางตาทางหูทางสัมผัสแล้ว เข้าไปหาจิตใจให้เกิดภาวะอย่างไรหรือไม่นะสำคัญตรงนี้นะครับ แล้วก็สู่การเคลื่อนไหวไปนะฮะ และการที่ เรามีสังคมเนี่ย ข้อดีก็คือมีสิ่งที่ต้องรับข้อมูล เรื่องราวแล้วก็มีแรงกระทบ ไปกุศลบ้างอกุศลบ้างนะครับ นี่แหละครับ วันโกนวันนี้วันพระนี้ก็ขอให้เรา ยึดหลักของรักษาศีลนำหน้านะครับ แล้วก็ประกอบไปด้วยทานภายนอกทานภายในนะครับ ทานภายนอกหมายถึงวัตถุวัตถุสิ่งของนะครับที่สามารถเติมความสุขให้กันและกันได้นะครับ แต่ทานภายในเนี่ยเรียกว่าเป็นอริยทาน คือการให้อภัย การเมตตากันอย่างนี้นะครับใช่ไหม นะครับก็วันนี้ก็ขอ อำนาจคุณของพระศรีรัตนตรัยนะครับ แล้วก็ คุณของบิดามารดาครูบาอาจารย์เนี่ยจงประทานพรให้พวกเราในวันโกนวันนี้ มีกำลังใจเข้มแข็งขึ้นกว่าเดิมนะครับแล้วก็ มีที่พึ่ง ตั้งแต่ปัจจุบันยันวันสุดท้ายแล้วก็เข้าสู่ความ เจริญก้าวหน้าด้วยศีลสมาธิปัญญากันนะครับสวัสดีนะครับ